แม่กำลังเก็บบ้านอยู่แล้วไงต่อ
แล้วคราวนี้แม่ก็หันไปมองอะไรสักอย่าง
ไม่คือคำพูดแม่บอกว่าแม่จะเก็บอะไรนะ
แล้วเรา จะเก็บที่นอน
ที่นอนที่เดิม
ใช่
อะไรไง
แล้วคราวนี้ แม่แม่ก็ยิ้มอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ แล้วหนูก็บอกว่า แล้วแม่ก็บอกว่าอะไรอะไร หนูก็เลยบอกว่าอะไรแม่ หนูแค่มองหน้าแม่เฉยๆ แล้วแม่ก็เอาอันนี้ออกมาว่า อุ้มไปก่อน แล้วก็ตกใจ ช็อกเลยอ่ะ
ตอนนั้นช็อกคือ
ช็อกว่า
<laughs> มันน่าเหวอมากอะ
ซื้อมาตอนไหน
เออซื้อมาตอนไหน เล่าเท้าความได้ไหมเออชอบ
ตอนแรกแม่บอกว่า อยากได้ ถ้าอยากได้กีตาร์อยากได้สีอะไร ก็บอกว่าสีไม้ธรรมดาก็ได้ สีอะไรก็ได้ ไม่ได้ติดอะไร
อันนี้บ่นบ่นบ่นถึงเดือนไหมที่อยากได้
ถึงอยู่นะ
ก็น่าจะถึงอะนะ ใช่ไหม
ใช่
เพราะถึงขั้นไปดูแบบที่ที่ไหนนะ ถึงขั้นไปดูเองที่
บี ที เอส
บี ทู เอส มาแล้วราคาอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่รู้จะถูกใจไหมนะ แต่ก็ก็ได้แหละ เล่นไปก่อนอะไรแบบเนี้ย เออ ก็คือ คุยกับพ่อเขาคือบอกว่า อ่า ลูกจะจบป .หก แล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ ลูกจะจบป .หก แล้ว แล้วก็เราจะซื้ออะไรให้เขาดีอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็ ถ้าถ้าให้ก็คือจะให้สอง สองเทศกาลเลย เพราะว่ามันใกล้วันเกิดเขาอะไรเงี้ย ถ้าให้ถ้าถ้าซื้อ ซื้อก็คือจะให้ทีเดียวสองเทศกาล คือวัน วันที่เรียนจบป .หก หนึ่งนะ แล้วก็สองคือ วันเกิดเขาอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจซื้อซื้อให้ ไม่รู้ว่าชอบไหมนะ กำลังดู
ตอน
อุปกรณ์
โอ้โห
<laughs>
เอ้ย
ก็บอกว่าไม่รู้ถูกใจไหม แต่ว่าเขาบอกว่าเขาอยากได้อะไรเงี้ยเขาอยากเล่น
หอมมาก
<laughs> หอมมากด้วย เขาอยากเล่นกีตาร์ เขาบอกวันนั้นก็นั่งคุยกันว่าแบบ เออ ลูกอยากเล่นกีตาร์แล้ว ถ้าจะซื้อแบบจะซื้อตัวแพงให้เลยดีไหมอะไรเงี้ย ก็คุยกันแบบ แต่อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ
โอ้
<laughs> โอเค
ตัวใหญ่อยู่นั่นน่ะแต่ว่าก็
อ่า อันนี้ไซส์สามแปดค่ะ
น่าจะ
ชอบไหมสีเนี้ย สวยไหม
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ เออ เขาบอกเขาอยากเล่นอะไรเงี้ย อ่า มีของแถมอะไรบ้างคะลองดูดิ เพราะว่าแม่เลือกเอาแบบที่เป็นชุด มีชุดของแถมอะไรเงี้ย ระวังลาย มี มีถุงมันด้วยมั้งในเนี้ย โอ้ย
อันนี้คือที่ตั้งสาย
อือฮึ
มีสายมาให้
อืมเอาไปไหมพวกเนี้ยมาสเตอร์เจนมาปะ
ยังยัง
ยังฮะ แล้วพรุ่งนี้ไปให้มาสเตอร์เจนตั้งให้
มีสายเรนโบว์มาก
อือฮึ
มีที่เก็บ ตรงนี้
มันคืออะไรอ่ะ
ที่เก็บปิกกีตาร์
อืมอืม
มันเป็นที่ตั้งเหมือนกัน อุ้ยทำไมแถมปิ๊กเยอะจังเลย โดยปิ๊กเลยอ่ะ
อืม ดีใจไหมคะ
ดีใจมากเลย ได้ปิ๊กมาสามอัน อีกอันนี้เป็น
อันนี้
ที่จับ
อันนี้เดินไปขอบคุณเขาเดินไปขอบคุณพ่อเขามาแล้วค่ะ นี่เขาไปขอบคุณพ่อมาแล้ว
เราบีบยังไงเราทำไม่เป็น
ระวังนะ
นี่
อืม
อย่างนี้
อืมเดี๋ยวค่อยเสียงดัง <laughs> ไปเล่นที่โรงเรียนนะคะ <laughs> เล่นเล่นที่บ้านได้อยู่เล่นหน้าบ้าน <laughs> มีกระเป๋าด้วยปะ
มี
อืม
นี่นี้แกะดูก่อนนะ ต้องต้องดูนะคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นที่ จะรู้ว่ามันคืออะไร มันคือคอร์ดอะไร ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน คอร์ดจะหนีบตรงนี้มั้ง
อันนี้คือจะเริ่มเล่นนะ <laughs> จะเริ่มเล่น
เนี่ย
อยากลองเล่นอะไรอย่างเงี้ย
แกะตรงนี้ ใช่
ต้องศึกษาก่อน
ใช่ไหม
อืม
นี่ค่ะ สายเรนโบว์ มีอะไรอีกนะ
หมดแค่นี้มั้งแล้วก็กระเป๋าใช่ไหม
ที่สายสายที่ห้อยกับ กีกีตาร์ ไม่ส้มเชียว อันนี้ เหมือนที่บริหารมือเลย
ดูหน้า ดูหน้า ดูหน้าคนยิ้ม น้ำยังไม่อาบเลยค่ะทุกคน สามทุ่มแล้ว
เอ๊ะเอาไว้ไหนดี
อืม
เก็บไว้ตรงไหนดี
ไม่เหรอ เออเอาน้อง เอากีตาร์เก็บดีๆ เก็บดีๆกีตาร์ หนูจะใส่กระเป๋ามาเลยหรือไง
ใส่กระเป๋า
ก็ใส่ดิ ยกออกมาวางตรงที่นอนกัน เอากระเป๋าน้องมา อืม
ครูครูเล่นได้แค่นี้เอง
อืม มีทุกอย่างค่ะ
ชึบชึบออกมาจากโรงงาน
มีกลิ่น
กลัว ของใหม่ของแพง ใหญ่ด้วยโอ้ย
อุ้ยระวังสายขาด มันรูดอีกได้ปะใส่ได้ไหมเนี่ย
โอ้โหครึ่งตัวเลยอ่ะ
อืม ใส่ได้ปะ
โอ้ย
ใส่ได้ไหม <laughs> ใหญ่กว่าคนอีก
โอ้
สะพายเดินให้พ่อไปดูดิ
ใหญ่เกินไปนะ
อ่าเดินให้พ่อไปเด้อ ใหญ่มาก
เขานอนอยู่
อืม เดินให้พ่อไปเด้อ เรียกเขาดิ
ปวด
อ่ะเธอบอกยังไม่แก่
เกลียดแล้ว
อดใจไม่ไหว นะ
ใช่โอ้ยก้มลงทีนี้
อืม กล่องมันจะทิ้งยัง
ยัง
เก็บกันละอ่ะ เก็บทุกอย่างค่ะ แต่ว่าถุงสีดำมาเก็บทิ้งเลย อืม เอาไปซอก ซอกนั้นไหม
ตรงนั้น
โอเค บ๊ายบาย